สวัสดีครับ บ้านสวนมีตังครับผม วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูเจ้าเจ้าแพะน้อย สามแสนวิวนะครับ ที่เพื่อนๆกดเข้ามาดูกันนะครับ ให้ความกรุณาเข้ามาดูวันที่เขาออก ออกมาดูโลกนะครับ ลืมตาดูโลกเมื่อ เมื่อสามเดือนก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้ก็ ครบสามเดือนนะครับ ครบสามเดือนพอดีสามเดือนกับอีกห้าวันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพัฒนาการของเขากันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับ สามแสน วิวนะครับ ที่ เพื่อนๆได้กด กดดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนกดติดตามบ้านสวนมีตังค์เราด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ เจ้าแพะน้อย เจ้ารถถังของเรานะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิป สามแสน วิวนะครับ ก็ชมกันดูนะครับ
อ่า เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้ารถถังของเรา นี่เป็นพ่อของเขานะครับ เป็นแพะสายพันธุ์ ดามัสกัสซามีนะครับ คือพ่อของเขาเนี่ยเป็นพันธุ์ผสม ระหว่างแองโกนูเบียนกับซามีนะครับ คือเราซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังนี่เป็นแม่ของเขานะครับ ส่วนนี้คือเขาตอนอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ คือสวยงามคล้ายกับ ผมว่าคล้ายกับวัวนมเลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ เป็นลักษณะของสายพันธุ์นมนะครับ คือ มาจะ มาทาง พันธุ์นมเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ถ่ายรูปคู่กับแม่เขานะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ละ โตละ สามเดือนละ ก็ คือตัวนี้นะครับ ผม ผมกะ กะว่าจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เป็น เป็นพ่อพันธุ์นะครับ จะนำเข้า แม่พันธุ์ที่เป็นสายนมเข้ามา แล้วก็มาลอง มาลองดูครับว่า ลูกของเขาเนี่ย จะให้นมดีไหมนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของแพะบ้านสวนที่ในอนาคตอันใกล้นี้เราจะ ลองทำแพะนมดูนะครับ ก็ ให้เขาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ อ่า นี่ก็หา หากินช่วงเช้านะครับ ช่วงที่ แดดร่มลมตกนะครับ อากาศไม่ชื้น พื้นแห้งๆเนี่ย เราก็จะปล่อย ปล่อยลงไปกิน กินหญ้านะครับ เพื่อให้เขาผ่อนคลายไม่เครียดด้วยนะครับ เขาจะเป็นแพะที่ขี้เล่นมากนะครับ คือ ฝึกให้ให้ชุกคุ้นชินกับคนนะครับ ตอนนี้ก็สามเดือนแล้ว เดี๋ยว ได้เวลาถ่ายพยาธิแล้วครับ น้ำหนักประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด กิโลได้ครับ ก็ถือว่าทำน้ำหนักได้ดีนะครับ เป็นได้ทั้งแพะเนื้อและก็แพะนมนะครับ ก็จากที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้นำมาให้ชมดูนะครับ เจ้ารถถัง ก็ขอบคุณสำหรับ สามแสน วิวที่กด ดูคลิปของเจ้ารถถังนะครับ และขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามเราด้วยนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กด ช่วยกดไลค์ กด กดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ